ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าบ้านพี่น้องเอ้ยใจประสงค์ขี่ข้านกลางบ้านกะว่าดงนะครับ ปะมื้อนี้บ่าวสุริยามาตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เอาปะครับมื้อนี้ไปเบิ่งควายนำกันครับก่อนสิไปเบิ่งนำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่าวสุริยาด้วยครับเด้อปะครับไปเบิ่งนำกันครับผม ปะครับมานี่พี่น้องเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิพาพี่น้องเข้าตลาดนัดโคกระบือเนาะมื้อนี้บ่าวสุริยามาตั้งแต่เช้านะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ถือว่าสิไปถามเบิ่งควายโตแรกนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม มื้อนี้ได้มาจากตัวครับบ่นี่
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว ปลาหาดมันสายเขาครับแม่นบ่นี่
ครับผม
เขายาว
ครับ
เป็นว่าเด็กน้อยเพิ่นเนาะ
ครับ
สูงเท่าไหร่เนาะครับนี่
148ครับ
ครับสูง140
48
48สูง148ควายตัวนี้แสดงว่าแยกลูกไปแล้วเนาะ แยกลูกไปแล้วโอ้ยอ่อนซ้อนไหม
มันท้องนี่ครับนี่
ฮะ
ท้องนี่ครับนี่
ท้องตัวนี้เนาะ
ท้องอันบักแง่งครับ มีใบอยู่
มีใบอยู่นะครับเนาะ
จำว่าได้
นี่ตีนเล็บใส่ได้เดี๋ยวบ่าวสุริยะบนท่านนี่จะเข้า โอ้ยหน้าตาไหม ท้องจักเดือนเนาะห้อย ท้อง6 เดือนนะครับควายตัวนี้เพิ่นท้อง6 เดือน ควายตัวนี้แข้งขาดีใส่ได้ครับนี่ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย เดี๋ยวไปใส่หญ้าไข่เฟี้ยงในจักหน่อยก็สิอ้วนขึ้นมาที่ท้อง6 เดือนเลี้ยงอีก5 เดือนในคลอดแน่นอนครับควายตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
19,000ครับ
69,000
ต่อรองไหนครับ
ต่อรองกันได้เนาะใกล้ไก่ส่งฟรีนะได้จักโลเนาะ
100 โลครับ
100 โลเนาะเกินกว่านั้นจะค่อยคุยกันนี่ครับพี่น้องทดจิตทดใจสูง140เท่าไหร่ก็
48ครับ
48เอาจังสี่ซะห้อยฝากเบอร์ให้พี่น้อง FC ซะ
080
080
757
757
7937ครับ
7937จากห้อยทางไหนเนาะครับผม
ร้อยเอก
ห้อยเอกเจ้าเก้าเจอเดิมเนาะร่ำรวยเศรษฐีมั่งมีสินสุขสวัสดีครับเอาสุขๆหันหมานได้เงินไหลน่องทองเลยเข่าเต็มกระเป๋าลอยล้านพันล้านนะครับผมสวัสดีครับป้าครับพี่น้องไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับผม เบิ่งควายตัวนี้แล้วเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิย่างไปเบิ่งควายอีกตัวหนึ่งนะครับผมป้าครับพี่น้องย่างไปเบิ่งนั่นกันครับผมเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เป็นจังไดมื้อนี้ได้มาจากตัวนี่
มาตัวหนึ่งพ่อ
ปาดแม่นจังคือจังเขาใหญ่เขายาวแท้
ครับผม
แม่นลูกของโตไหนนอ
ลูกเพชรแท้ครับ
เพชรแท้
เพชรแท้
เพชรแท้เนาะผู้คือแม่
ตัวผู้ครับ
นี่ครับเพชรแท้โตผู้เกิดมาเอาเขามาโดยเฉพาะเนาะ
มีแต่เขาอย่างเดียวเลยครับ
มีแต่เขาอย่างเดียว เขาก็ใหญ่
ครับผม
แข้งขาก็ใส่ได้เนาะ
แม่นครับ
ขาน้ำเลี้ยงเจ้าน้อยเนาะ
แม่นครับกล้วยจอยครับ
กล้วยจอยแต่ว่าเอาไปใส่นะ
เอาไปเลี้ยงเอาครับ
เอาไปเลี้ยงเอา ราคาก็เปิดไปเท่าไหร่เนาะ
พ่อไป35,000ครับ
บ่แพงเนาะ
บ่เพียงครับ
35,000ผู้ใดอยากได้ควายเขาตัวนี้มาซื้อเอาเนาะ
สายเขาครับสาย
ซื้อโตได้เขาซื้อเขาได้โตซื้อทั้งโตทั้งเขาไปนำกันเนาะ
แม่นครับ
35,000ราคาต่อรองก็ได้เดี๋ยวให้แต่พี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งว่าเพิ่นจะไปอัดหญ้าอัดเฟียงเนาะเบิ่งรูปร่างห้างสูงอีกครับก่อนสูงเท่าไหร่เนาะ
132 33นี่แหละครับ
32 33สูง3นี่ครับควายตัวนี้ขาน้ำเลี้ยงเจ้าน้อยแต่ว่าหังเอาไปใส่หญ้าใส่เฟียงเอาลูกเพชรแท้เนาะ เอาป่ะนี่พี่น้องสนจิตสนใจนี่โอ้เขาโดยเฉพาะ เกิดเอาเขามาเนาะ
มีแต่เขาอย่างเดียวเลย
มีแต่เขาอย่างเดียวบ่มีเจ้าของ
แมนครับ
มีแต่เขา <laughs> เอายักษ์สี่ซะ35,000 อันฝากเบอร์ซะไปนี่น้อย
ครับผม 094 94
094
279
279
4718
4718ครับจากห้อยยังครับผม
ชอบครับ
เอาเจ้าก็เจ้าเดิมเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับพี่น้องทดจิตทดใจฝ้าวโทรมาเด้อสายเขานี่ขันโทรซาบ่ท่านแม่นบ่
ท่านครับผม
เอาโทรฝ้าวโทรเนาะหลังจากเบิ่งบ่าวสุริยะแล้วเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับผมค่ะมาครับพี่น้องไปเบิ่งตัวต่อไปครับหลังจากเบิ่งควายสายเพชรแท้แล้วสิย่างไปเบิ่งควายอีกตัวต่อไปครับผม เอาหวัดดีลูกหลาหวัดดี มื้อนี้บักลาได้มาจากตัวลูกหลานี่ ได้ตัวหนึ่งนี่ครับควายตัวนี้โอ้ยสิสูงกว่าเจ้าของเลยต้นบ่นี่สูงเท่านี้เนาะ
สูง140กว่านี่
สูง143 44พอแล้วครับควายตัวนี้สูง140กว่า ตาแต้มนะครับนี่แก้มจ้ำอ่องข้อเอิกบักพร้าวใหญ่ตีนเล็บใส่ได้ครับควายตัวนี้สูง140กว่า ก้นดีสะโพกดีอันท้องไปลูกหลา ยังว่าท่านท้องว่างเนาะนี่ควายตัวนี้เบื้องกะโหลกงาม แต่ว่าแยกลูกไปแล้วเนาะ ลูกแรกแยกไปแล้วแล้วเอา นี่ควายตัวนี้บ่ได้เป็นหมันนะเพราะว่าแยกลูกไปแล้วให้ลูกตัวดีตัวงามเนาะลูกหลาเนาะ ข้อใหญ่ไล่ตรงความสูง140กว่าวันนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ลูกหลา
42,000ครับ
42,000ราคานี่ต่อรองกันได้เนาะเดี๋ยวต่อรองกันได้ครับควายตัวนี้ถือว่าดีอยู่ อ่ะก้นดีก้นงามก้นสะโพกก้นบักเวอร์ตัดย่างดี ฝากเบอร์ซะลูกหละ
082
082 848 0138จากห้อยยังครับผม ห้อยโฟก101เจ้าเก้าเจ้าเดิมสวัสดีครับสวัสดีครับผมป้าครับพี่น้องสนจิตสนใจฝ่ากโทรมาเดี๋ยวบ่าวสุริยา สิลงเบอร์ให้พี่น้องเบิ่งครับป้าครับพี่น้องไปเบิ่งตัวต่อไปครับ ป้าครับหลังจากเบิ่งควายแล้วเดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้องโอ้คนหลายครับบ่ธรรมดา มื้อนี้คนหลายคักหลายเนี่ยคนซื้อคนขาย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดียาย
ครับผม
ตัวนี้เปิดแล้วหันเนาะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้มื้อนี้คือแต่งตัวรอทนองให้หมูไหม <laughs> สงสัยถือโทรศัพท์เอ้าขอบคุณได้เด้อครับป้าครับพี่น้องเฮาย่างเราไปหา
ใส่ผ้าขายาวเนี่ย
นี่ครับย่างมาเบิ่งยายสวัสดีครับ มื้อนี้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ ตรงน้อยตัวเดียวควายน้อยเอ้ากระสายเขากันเนาะ สายเขาสูงเท่าใดได้วัดบ้างไปครับผมนี่
130ครับ
130ครับควายสายเขาย่างดีไม่รู้ของโตได้เนาะ เบียกอุทัยเห็นบ่โอ้ยอ่อนซ่อนเขาเนาะนี่ไหม เขาใหญ่เขายาวให้ว่าเอาตั้งแต่เขามาเกิดเนาะ ผลมาย่างเดียวตีนเล็บใส่ได้ครับควายตัวนี้ เปิดไว้เท่าไหร่ครับผมราคา27 27,000นะครับควายตัวนี้นี่ครับพี่น้อง สนจิตสนใจพอบอกพอพันอนาคตแมนอันจักปีก็อ้าย สิเข้าปีหนึ่งนะครับควายตัวนี้ก้นดีสะโพกดีกกหางไง ก้นบักนาวตัดอันนี้หน้าหนาวมันบ่อาบน้ำครับคันอาบน้ำครับก็นี่เพราะว่าหน้าหนาวเลยบ่ได้อาบน้ำ ฮะ
แต่คนยังมาอาบ
ผู้จูงกับว่าอาบว่าเต้เอาอย่าไปอาบถอมันหนาว อย่าไปเสี่ยงตัวเนาะถ้าแถมมันหดเข้าไปแล้วเข้มดึงบ่ออกยากลำบากอีกเอาย่าไอ้เปิด27มันบ่27ต่อรองก็ได้ฝากเบอร์สักครับบ่นี่
061
061
581
581
5498
5498จากห้อยทางไหนครับผม ห้อยตั้มเจ้าเก้าเจ้าเดิมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับป้าครับพี่น้องไปเบิ้งควายโตต่อไปครับผม ป้าครับพี่น้องไปเบิ้งบรรยากาศต่อไปขนาดครับโอ้ ให้ว่าเห็นตาข้างหลังกะหูแล้วอนุญาตเด้อผู้ข้างหลังก็ได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองเด้อเอา แซ่บๆนัวๆเด้อ อันมาซื้อมาขายก่อน เป้งไหนพอจะโตไป ท่านใดจะสั่งกระโซกมาเด้อ กินโอ๊ตตินถาซะก่อนสมหวังแน่นอนเด้อเอาสวัสดีครับป้าครับพี่น้องมาพอห้อยสาวคนสวยห้อย รูปรอ มาน้ำกันปะบาสุริยานางขังไปข้างหน้าครับผมปะไปเบิ่งขั้วโตต่อไปครับผม จ้ะย่างเลาะมานี่ครับผม ไอ้สวัสดีครับผม มื้อนี้ได้มาจากโตครับมื้อนี้ โตเดียว แม่มันบ่ คือยังแม่ท้องเนาะ ได้ท้องบ่เนาะฮะ
ก็ยังบ่ทัน
บ่ท่านมั่นใจ ครับผมโอ้ยครับ <coughs> กล้วยตัวนี้ไหมครับงามแท้แน่นอนครับนี่ <coughs> ก้นดีก้นงามแขนอันตันครับวันนี้พี่มัน ความสูงเท่าไหร่ครับผม140บวกโอ้ยอ่อนซ้อนตะข้อไหมเนาะ เบื้องตะข้อกับพ่อใจเลย สมมติน้ำตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อดีเอิกบักเผาตีนเรียบใส่ได้ครับผม กล้วยตัวนี้สูง140เนาะครับเนาะอนุญาตนะครับเด้อ โอ้กะโหลกดีกะโหลกงาม <coughs> เป็นตะกินยาดีเนาะครับเนาะ นี่ครับกล้วยตัวนี้ เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม ราคาครับ เท่าไหร่ก็50,000นี่ครับ50,000ต่อรองกันได้พี่น้องสนจิตสนใจโทษทักมาเด้อโทษซานี่พี่น้องเอาไปก่อนดิเอาขันหลังจากเมืองบ้าวสุริยาแล้วพี่น้องโทษทักเพิ่นมาโลดเดี๋ยวสิถามเบอร์โทรศัพท์เพิ่นให้เนาะครับสวัสดีครับผมเบอร์หยังก็ครับ094 352 7230จากง่ายยังครับผมเอาเจ้าก็จะเดิมทั้งจังหวัด สวัสดีครับผมสุขสนมานครับป้าครับพี่น้องเป็นมือขั้วตัวต่อไปครับ อย่างไปเบิ่งจะเข้าครับ ลูกหลาพ่อถามเนี่ยสวัสดีลูก อันนี้หลามาซื้อมาขาย อีหลางัวเอาควายมา
เอาควายกับงัวค่ะ
เอาควายกับงัวท่านได้ขายเบิดจากตัวไป โอ้จ้าสั้นขายอีหลาได้ขายเด้อ ซกสวัสดีครับจากออกจากห้อยสาวคนสวยแล้วย่างเลาะมาทางนี้ซะก่อน นี่
เอาฝากบอกพี่น้องกันทุกคน
ป้าครับมันย่างเลาะมาพี่ครับ
พี่น้องท่านไกลมากครับอาจจะ
โอ้เวียดนามกำลังต่อรองกันแซวซะครับ บรรยากาศนะครับ นี่ครับ คนซื้อคนขายห้อยน้อยก็มาพร้อมบักลาสวัสดีครับอันบักลาได้ควายมาบ่มื้อนี่ จักโต ขายไป คือกำลังขาย ให้โชคให้หมานเด้อสวัสดีลูกหลาสวัสดีอ่ะป้าครับโชคดีลูกหลาเด้อไป นี่ครับเบิ่งควาย โอ้มีแต่โตใหญ่งามครับ
เลฟอ ไอ้เนี่ยมาเนี่ยเขามา
โอ้ควายแม่ อ้ายถามนะครับแน่ตัวนี้เท่าไดอ้าย
39,000
39,000ตัวใหญ่ๆสูงๆเท่าไดอ้าย
42,000
42,000ต่อรองกันได้เนาะ อ่ะพี่น้องนี่ควายใหญ่ควายดี ตัวนี้เวียดกำลังมาตอมครับ ซื้อดีซื้อครับ เอา ปะครับพี่น้องยางรอไปทางพี่ครับผมมานี่ ขอบคุณได้เด้อ
ครับผม
นี่ ปะครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับนายห้อยโอ้ยหลายครับทางเวียดก็ได้ เวียด
เราเลยดู
โอ้ พอสวัสดีพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับป้าโถ
บ่เดี๋ยวเราประเทศไทยเด้
ควายแม่ ฮะ
บ่ป่าประเทศไทย
โอ้ยควายแม่ สูงเท่าไหร่หน่อยไง
บ่ได้บัตรเด้ครับ
สูง150พุ่นละเนาะ
ประมาณนี้ล่ะ
ประมาณ150พุ่นละนี่ ข้อใหญ่ไรตรงแข้งขาดีนี่ควายตัวนี้ควายผูสายบอกสายพันธุ์สายเสียบสายเสื่องมันบ่
แม่ครับ
อันตัวแม่เผือบ่ได้ยินบ่ดิ
บ่ได้ครับ
เผือบ่ได้เนาะนี่
แม่นบ่เผลอก็ร้อยนำนี่เดี๋ยวนี้
แม่นบ่
ครับ
โอ้บนธรรมดาเนาะ
ครับเบิ่งอย่างเดียวจนเดียวคิวนี่
เอาจังสิ เปิดไปเท่าไหร่ราคา
นี่ว่าเปิดไว้60,000ครับ
60,000 บาทซื้อๆเนี่ย
ครับ
เกินก็เอายกกันให้
เกินเก่าครับ
เอา
รุดกระขาย
หลุดก็ขายว่าต้องเอาถือกัน
ครับผม
เอาเปิด60,000ต่อรองราคาได้ง่ายฝากเบอร์พี่น้องซะ
063ครับ
063
63
63
41
41
724ครับ
724จากย่าไอ้
ให้รถยากตลาดครับ
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมต้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ยเมื่อนี้โชคหมานเด้อเจ้าเด้อเงินไหลน้องทอดเลยเขาเต็มกระเป๋าลอยล้านพันล้านเด้อครับผมครับสวัสดีครับ มาครับพี่น้องยางเลาะมาทางนี้ครับวันนี้บ่าวสุริยะพาพี่น้องยางเลาะ โอ้มื่อนี้บนธรรมดาครับคนซื้อคนขายหลาย มาฮอดพ่อ เอาหวัดดีลูกหลานหวัดดีทั้งสองเด้อหวัดดีทั้งสอง มีแต่คนสวยๆมื้อนี้ได้ไปควาย
ขายอยู่ค่ะพ่อ
มันมาขายมันบ่
มาซื้อมาขายค่ะ
โอ้มาเสือมาขาย เอาให้ซอกให้หมานเด้อสวัสดีครับมาครับพี่น้องรอไปทางพี่บ่นี่ พ่อห้อยสาวคนสวยเจ้าเก้าเจ้าเดิมไปครับพี่น้องเฮา เบิ่งบรรยากาศทางนี้ครับพี่น้อง คนซื้อคนขายหลายครับขายสายเนื้อครับมื้อนี้ สายเนื้อขายดีครับ มื้อนี้ วันที่18เดือนมกรานี่ครับ นายห้อยทางเวียด มาซื้อดีแล้วก็สายเนื้อก็ขายดีพร้อมครับมื้อนี้ สายงามบ่ค่อยพอ <laughs> เนาะเอาอนุญาตย่างไปจะเข้าครับผม มาครับย่างเลาะมาทางนี้ โอ้บ่ธรรมดา นี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศในสนามโคกระบือบ้านหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องนี่ ทั้งเวียดนามทั้งไทย ทั้งนายฮ้อยไทยนายฮ้อยเวียดนามซื้อกันอย่างดีครับมื้อนี้ มาครับผม เบิ่งบรรยากาศจะเข้า สวัสดีคนสวยสวัสดีทั้งสอง
สวัสดีจ้าพ่อ
ได้เอามาบ่มื้อนี่
ได้มาเต็มรถจ้าท่านได้ลงอยู่
เอาบ่ทันได้ลงติหาแม่นบ่
แม่ หาลงอยู่พ่อ
นับบ่ถ้วนแม่นบ่
แม่นว่าถ้าเป็นกล้วยได้ขายรถมาดิเพิ่นว่า
จะสั่นมื้อนี้ให้ได้เงินได้ทองเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อเมื่อนัดได้ก็พอถ้าคนสวยคนสาวอยู่นี่เอาสวัสดีครับ
จ้า จ้า
สวัสดีครับ หลังจาก มาเบิ่งนายฮ้อยสาวคนสวยแล้วก็สิย่างไปควายตัวต่อไปนะครับผมไปครับไปเบิ่งนำกันครับผมโอ้ยครับควายตัวนี้หน้ากะโหลกใหญ่เขาใหญ่เดี๋ยวบ่าวสุริยะสิย่างไปเบิ่งจะข้าวกันครับพี่น้องเดี๋ยวจะพา FC ย่างเบิ่งจะข้าวกัน นี่ครับ โอ้โหสูงใหญ่มันธรรมดากกหางใหญ่แข้งขาดีครับควายตัวนี้ข้อใหญ่ไรตรงเอ๊ะพอมันอันเปิดไปเท่าไหร่พอราคา57,000เอา57,000โอ้ย ท่านได้3 ปีไปน้องเหรอ ประมาณนี้เนาะครับ57,000ค่อยพอบอกพอพัน พี่น้องจะได้ไปกับสายเนื้อสายเสียบสายเสื่องพี่น้องก็ว่าไป ราคาต่อรองกันได้เนาะพอเนาะ ราคาต่อรองกันได้ใกล้ๆก็สิส่งฟรีได้เนาะจะค่อยคุยกันเนาะ เอาของผู้ใดพอนี่ โอ้ของอีหลานบ่โอ้ของอีหลานบ่เท่าไหร่ลูกหลานควายตัวนี้
ไอ19ค่ะ
19
ส่งฟรีภาคอีสาน
19ส่งฟรีภาคอีสานเนาะครับเนาะ ราคาก็ต่อรองกันเนาะ
แม่น
เอา ลูกหลาโอ้ยพ่ออนุญาตอีพ่อฝากเบอร์จะค่าพ่อ082 855 7038ครับสวัสดีพ่อสวัสดีครับของอีหลาเบอร์ใดเนาะ
093ค่ะ
093
967
967
6263ค่ะ
6263จากห้อยยังครับผม
อุ้ยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับพี่น้องไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับปาดครับพี่น้องไปเบิ่งปาดตัวมาไอ้มามามาไอ้มามาปาดตัว <coughs> เต็มชุดเลยเนาะ ผู้ลูกแม่เดียวติปาดเขาเอิ้นลูกแม่เยืองมันบ่ ปาดตัว ก็เหมาตัวไหนเจ้าเหมาตัวไหนนี่
30,000 กว่า
30,000กว่าไปครับบ่นี่ป้าสุริยะเวียดซื้อมันบ่
ครับผมได้แล้ว8,000พอ
รายละ8,000ไปสิได้ซอยบ่นี่โอ้ยให้เลขพร้อมแดงใจไว นี่พี่น้องซื้อดีขายดีรายละ8,000กว่าบ่
8,000เที่ยงครับ
ครับผมป้าเฮาบ่นี่ไปลงไปไล่ซอยครับบ่นี่แง่เข้าไปเฮา นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องขายคัก เป็นพุ่มเป็นพ่วง
ว่าเป็นพุ่มพวง
ครับผมป้าครับพี่น้องไปเบิ่งโตต่อไปโอ้ยครับงวดข้วยตัวนี้ก็งามครับผมนี่ เดี๋ยวเบิ่งไกลๆก็สีดีสีงามสีดอกเหล้าย่างดี ตาแดงจำ เนี่ยอ้ายจะเปิดเท่าไดอ้ายนี่ อ้ายเปิดเท่าไหร่
285ครับ
285โอ้ยท้องบ่เนาะ
บ่ครับบ่ท้อง
บ่ท้อง
เอาลูกมันให้เพิ่นมาหั่น
โอ้ลูกไปแล้วบ่ มันได้เหลือแต่แม่ เลยสิขาย285นี่ครับ ลูกแยกลูกไปแล้วครับนี่ ควายตัวนี้ มันห้องมันชื่อห้องลูกมัน285ต่อรองกันได้เนาะ สูงร้อยประมาณ141เนาะฮอดบ่
ประมาณนั้นครับ
ประมาณน่ะเนาะ285พี่น้องสนจิตสนใจโทรทักมาเด้อหลังจากเบิ่งบ่าวสุริยาแล้วเอายังสิถ้าฝากเบอร์ซ้าย
080
080
756
756
7313
7313จากห้อยหยังเนาะครับผม
หน่อยครับ
เอาเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะครับเนาะสวัสดีครับผมส่งโทษมาครับผมอ่ะ285พี่น้องสนจิตสนใจฝากโทรมาเด้อเบอร์โทรกับจังที่บ่าวสุริยาถามเพิ่นแหละครับผม ครับผม นี่ครับบ่าวสุริยาพ่อควายแม่ลูกคู่หนึ่งครับงามงามเป็นตาหักครับแม่ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะครับไอ้สวัสดีไอ้ผมสวัสดีครับมื้อนี้ไอ้เนี่ยมาจากโตครับมื้อนี้
แม่ลูกนี่ครับ
แม่ลูกเนาะครับโอ้ยอ่อนซ้อนเนาะแม่ลูกแรกเนาะ
ลูกแรก
ครับนี่ตาดีตางามอ่องข้อดี
แม่ก็เสื่องแล้ว
แม่เสื่องแล้ว
ได้เดือนกว่า
เดือนกว่า
เทพบุตรร้อยเอ็ด
โอ้เขาเสื่องเทพบุตรร้อยเอ็ด
ครับ
เดือนกว่าลูกกับลูกแม่ตินี่
ลูกแม่ลูกหนึ่งลำเปล่า
ลูกหนึ่งลำเปล่านี่อันนี้ลูกหนึ่งลำเปล่านะครับสีเหลืองอุ้ยหุ้ยปันทองคำเนาะ นี่ก้นดีสูงเท่าใดได้วัดบ้างไปครับผม
ยังครับ
ประมาณ139นะครับควายตัวนี้เหลือประมาณ140ครับนี่ ควายตัวนี้ถือว่าดีครับ สาวลูกแรกนี่ลูกครับ ลูกนี่เคลื่อนลำเปล่ามันบ่ เคลื่อนลำเปล่านี่ลูกงามหน้าตาดีลูกก็สิสูงประมาณ127ครับ125 126ครับนี่ลูก แต่แม่ก็งาม
ลูกได้สิเข้า5 เดือน
ลูกจักเดือนก่อนครับผม
4 เดือนจะเข้า5 เดือน
4 เดือนเข้า5 เดือนนะครับอนุญาตเบิ่งคักๆกันนะครับอันนี้โอ้ยอ่อนซ้อนนะครับมัน โอ้ยงามครับลูกเคลื่อนลำเปล่าวะดิ
หนึ่งลำเปล่า
หนึ่งลำเปล่านี่
คอมันสูง170
คอสูง170ครับลูกหนึ่งลำเปล่านี่
ครับ
แม่ผสมไว้แล้วคือผสม
เทพบุตรร้อยเอ็ด
เทพบุตรร้อยเอ็ดใบหลอดมีเนาะครับเนาะ
ครบครับ
อ่ะตาแต้มแจ่มจำราคาเปิดเท่าไหร่ครับแม่ลูกคู่นี่
55,000 บาท
55,000 บาทราคาบ่ได้เปิดสูงนะครับเนาะ
<laughs> จะขาย
จะขายเปิดแล้วก็บ่ได้ว่าเสียราคานี่เลยยังต่อรองได้เนาะ
เขาให้รอด50,000
เขาให้รอด50,000ก็เลยบ่ทันว่าเนาะ
ครับ
ยืนจูงจับไปจะข้าวซะก่อนเนาะนี่
นี่มันจะได้เอาเมื่อมื้อนี้
เอา บ่ได้ให้เอาเมียดอกไม่เอาเมียไก่พี่น้องมีพี่น้องโทรหาแน่นอนเนาะเพราะว่าหลังจากเบิ่งบ่าวสุริยาแล้วนี่เพิ่นสิโทรหาเจ้าทันทีละ เอาคันผู้ใดอยากได้ก็ฟ้าวโทรเด้อคันโทรสาวบ่ทัน55,000ว่าติเฮือหาเพิ่นเท่าใดก็
55,000 บาท
55,000 บาท แม่ลูกคู่นี้เนาะครับผสมแล้วเดือนหนึงลูกตัวนี้ก็หนึ่งลำเปล่าท้องตัวนี้ก็เทพบุตรละเอียด
ครับ
เอาฝากเบอร์พี่น้องซะบัดนี้เพิ่นสิได้โทรมาหา
087
087
724
724
9520
9520จากห้อยหยังครับผม
พ่อจิตครับ
เอาพ่อเจ็ดอยู่บ้าน
อยู่สมเด็จครับ
สมเด็จจังหวัด
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ดินน้ำน้ำซุนเนาะครับสวัสดีครับส่งโซนมานะครับ พี่น้องสนจิตสนใจฟ้าโทรมาเด้อตามที่เบอร์ที่บ่าวสุริยะถามให้แหละครับการโทรซาบ่ท่านนี่เนาะเพราะว่าแม่ลูกคนนี้งามแท้แน่นอนลูกก็มีสายพันธุ์ผสมอยู่ในท้องก็มีสายพันธุ์ดีข้วยก็สูงดี สาวลูกแรกเอาครับโชคดีนะครับเด้อสวัสดีครับครับวันนี้บ่าวสุริยะมาพ่อควายตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆนี่ครับแล้วก็พ่อสาวคนสวยมาขายทางกาฬสินธุ์มาขายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
มื้อนี้ได้มาเก้าโต
เก้าตัวจะว่าขายเบิดเด้อ
ขายแปดโต
ขายเปิดตัวนี่เหลียดนี่บ่ ตัวนี้ขายไปนี่
แม่มันขายแล้วจ้าเหลือลูกมัน
ขายเท่าไหร่นอแม่ครับผม
แม่มันขาย30,000จ้า
เท่าไหร่ก็
ขาย30,000
30,000ครับ เหลือลูกมันบ่ ใส่ละลูก โอ้ลูกขายเท่าไหร่ครับผมนี่
ลูกมันอยากได้9,500จ้า
จะได้9,500เนาะราคาต่อรองกันได้แม่นบ่ นี่รอต่อรองกันได้นี่ครับลูกแม่ให้ลูกผู้
ลูกตัวแม่จ้า
ลูกกับแม่แม่กับแม่ผู้ขายได้บ่นี่ ผู้ขายสาวสวยเนาะเอาจังสิ9,500เนาะ9,500นี่พี่น้องสนจิตสนใจโทษทักเพิ่นมาเด้อหลังจากเบิ่งบ่าวสุริยาแล้วเนาะครับเนาะนี่เพราะว่ามันนี่มาพ่อสาวสวยเพิ่น มาขายควายแต่ว่าตัวนี้เพิ่นขายแล้วล่ะ30,000เพิ่นว่าก็ได้นี่เอาบัดนี้ฝากเบอร์พี่น้องซะ
095
095 787 7064จากห้อยหยังครับผม เอ้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะทางจังหวัด บ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยะสวัสดีครับส่งโซนมานะครับเด้อ เงินไหลน่องทองเลยข่าวเต็มกระเป๋าเลยล้านพันล้านเด้อคันในร้อยล้านให้บ่าวสุริยะล้านหนึ่งเด้อสวัสดีครับ
ได้พ่อพันธุ์มา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับว้าวมื้อนี้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
ได้มาสามตัวจ้ะ
สามตัวครับโอ้ยครับพอบอกพอพันยางดีเนาะครับเนาะ พอบอกพอพันยางดีสูงเท่าไหร่พ่อ
ลงว่าได้155ครับผม
ครับนี่เบิ้งครับเปรียบเทียบสูงกว่าเจ้าของผู้ขายแล้วครับนี่ครับผม
เพิ่งได้3 ปี
3 ปีครับได้จักปีแล้วก็พ่อ
3ครับผม
3 ปีเนาะครับควายผู้สายพันธุ์ใดเนาะครับผม
ลูกของเพชรเจริญ
ลูกของเพชรเจริญเนาะครับใบหลอด
หลานปากกล้วยหนองบัว
หลานปลากล้วยหนองบัวครับกล้วยตัวนี้ครับเพิ่นขายเนาะ ครับผม
ใบหลอด
โอ้ยอ่อนซ่อนครับผมกล้วยตัวนี้ถือว่าดีครับผมนี่ พี่น้องสนใจต้นใจกระโทษทางมาสูง155เนาะ
ครับผม
สูง155
ยังไงได้อีกหลายครับ
เพราะว่าควายตัวนี้หัวตั้งแต่2 ปีไปครับผม
ได้3 ปี
3 ปีเนาะครับควายตัวนี้
คู่แรกครับฟันแท้คู่แรก
ฟันแรกวันฟันแท้คู่แรกครับควายตัวนี้หน้าตากระโหลกดีรูปรอข้อใหญ่และตรงตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อดีเอิกบักเผาใหญ่ตีนเล็บใส่ได้ครับควายตัวนี้สูงอาดลาดสูงกว่าผู้ขายครับผม เพิ่นเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
ได้65,000ครับ
65,000เนาะครับเนาะ ราคา65,000ต่อรองกันเลยเนาะ
ก็ได้ครับ
เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพี่น้องพอดีโทรมาหาฝากเบอร์นะครับผม
086
086
983
983
6548
6548จากคุณพ่อ
อ้วนชุมแพครับ
บ้าน เจ้า
อ้วนชุมแพ
พ่ออ้วนชุมแพครับบ้านเดียวกันกับบ้านสวนยาครับผมสวัสดีครับสุขสมมันๆครับผม